ตุนมากะพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากะพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผม ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่ 1 เท่าตัวเท่านั้นนะครับ แต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับ ตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผม
วะไม่ได้แล้วกูต้อง กลัวมีบอสใหม่เข้ามาไม่รู้เรื่อง โง่หลับอยู่ก็เลย แหกขี้ตาตื่นเลย เป็นไงล่ะไอสัตว์อโยธยาแห่งความว่างเปล่าไอ้เหี้ย พม่าแม่งตีประเทศกูไปแล้ว ประเทศกูหายไปแล้ว สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีคุณมาวินฮะ กูก็อุตส่าห์เข้าไปดูในเพจว่าไอ้เหี้ย ดูในเพจ ถึงนักผจญภัยที่รักทุกท่านขณะนี้เราได้รับการทำการเปิดปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วไอ้สัตว์เปิดปิดปรับปรุงเสร็จแล้วแต่ลืมเปิดเซิร์ฟ เหงาเลย เดี๋ยวพิมพ์ไว้ก่อนนะ ใครที่อัปเดตไม่ได้นะครับไปเข้าพวก Play Store ของตัวเองอ่ะ ใครที่อัปเดตไม่ได้นะไปเข้า Play Store ของตัวเองนะแล้วก็ ไปโหลดมา ไปโหลดเพิ่มนะครับ ใครที่อัปเดตแล้วมันไม่ขึ้นแบบผมอ่ะใครที่มันอัปเดตแล้วไม่ขึ้นแบบผมอ่ะเข้าไปใน Play Store นะ สวัสดียามเช้าครับสวัสดีทุกคนครับ คือกูตั้งใจแบบเต็มข้อเลยว่าเดี๋ยวกูต้องรีบเข้ามา เดี๋ยวมันมีบอสตัวใหม่กูอยากดูหน้าตาบอสตัวใหม่ เรียบร้อยสัตว์ สวัสดีนักผจญภัยทุกท่าน แล้วก็ใครที่ว่างๆนะครับตอนนี้ใครที่ว่างๆอยู่ ยังไม่ได้เข้าไปดู ใครที่ยังว่างๆอยู่นะครับเข้าไปดูได้เลย โอ้ขอบคุณ200ดาวครับคุณ XUIS นี่มันแปลว่าอะไรวะ XUIS นี่มันอ่านว่าอะไรวะ สวน ชุด คุณ XUIS มันอ่านว่าอะไรวะ ใครที่ยังไม่อัปเดตนะครับเข้า Play Store นะ เซิร์ฟโยถ้าคีย์บอร์ดทุกดอกควร final เท่าไหร่130ครับ130ขึ้นไป iPhone เข้าได้เหรอ ใครใช้ iPhone แล้วเข้าได้ใครที่เข้าไม่ได้แล้วมาหลอกว่าเข้าได้นี่กูด่านะ เบนมี iPhone เดี๋ยวกูไปเอาถ้ากูไปเข้าคนที่เข้ามันบอก iPhone ได้แล้วเข้าได้นะ กูไปเอา iPhone เมียมานะแล้วมึงมานี่นะ ชุยเหรอชุย ขอบคุณครับขอบคุณคนที่ใช้ iPhone ครับที่อัปเดตกันครับ อ๋อขอบคุณคุณชุยนะครับ เข้าแล้วคุณต้องอัปเดตก่อนนะคุณเข้าไปไงอ่ะมันอัปเดตแล้วมัน ถ้าคุณอัปเดตแล้วอ่ะตรงนี้มันจะขึ้นเซิร์ฟเวอร์เว้ยตอนที่ผมเข้ามา8 โมงกว่า มันขึ้นเซิร์ฟเวอร์แหละแต่มันก็ให้กูไปโหลดมาใหม่พอกูโหลดมาใหม่แม่งเป็นเงี้ย หาละiMobile กับ PCT ขอบคุณครับคุณศักดิ์สิทธิ์ iMobile ยังมีอีกแล้วสมัยนี้ กูเกือบกูโดนเกือบกูด่าแล้วกู ถ้ากูเดินไปเอาของเมียมาแล้วมันเข้าไม่ได้นะมันโดนกูด่ายับแล้ว สายฟรีสามารถเล่นสายนกประดับฟ้าได้ไหมได้ครับ เล่นใหม่ทั้งทีก็ไปเล่นในต่างโลกไง หนุกอยู่นะหนุกอยู่นะ ใครที่ว่างๆไม่มีอะไรทำเข้าไปดูออฟแมวพลังเมีย EP 2ได้นะครับ เพิ่งลงเมื่อวานเลย ใครที่ว่างๆไม่ได้ทำอะไรไปดู YouTube ได้ครับ ไนคีใช่ปะครับเซน work ไม่ work ครับ รูนไนท์โหด รูนไนท์ไม่มา ไนคีควรใช้ดาบเวล40หรือเวล50ดีครับ จะได้ทั้งคู่ครับมันไม่ได้ต่างกันมาก คุณ Creative Nation คุณแคปอะคุณแคปไว้ในเฟซตัวเองอะแล้วเปิดสาธารณะเนี่ยที่บอกว่าแปลกจังทำไมผมเข้าได้เนี่ยแคปใช่ไหมคุณแคปเสร็จปุ๊บแล้วคุณโพสต์ไว้ในหน้าจอเฟซตัวเองเลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู อ๋อมันเป็น YouTube นี่หว่างั้นคุณก็แคปแล้วก็โพสต์ใน YouTube อะ ในคีย์ระดับทอม1อันเบามูครับ ตื่นเช้าจังจะตื่นมาดูบอสใหม่ฮะ ทำไมมาเช้าจังคนที่มาดู145คนโอ้ ปกติดูเป็นพันเลย ปกติ YouTube ชนะผมมันต้องคนดูเป็นพัน ที่บุ๊กว่าตาลิบันมันจะปกครองประเทศสำเร็จไหมสำเร็จครับสำเร็จแล้วครับ แต่กูรู้ทุกเรื่อง ช่องไอ้เหี้ยช่องเหี้ยที่ถามได้ทุกเรื่องเรื่องที่แม่งไม่เกี่ยวกับกงกับเกมแม่งก็ถามหมดอะ ETH ขึ้นเป็น 3,400 แล้วเหรอวะทำไมบิตคอยลงวะเนี่ย หาย บิตคอย ตกลงออฟยอนกี่บาท5 บาทครับกาตา tier 1คุณบุ๊กมองว่าแพงกว่า tier 2กี่เท่าถึงจะเหมาะสม กาตา tier 1ผมว่าถ้าถูกกว่าสัก จริงๆถ้ากาตา tier 1สัก 200,000แล้วกาตา tier 2สัก400,000ถ้าคุณไม่ได้เหนือบากกว่าแรงมากผมว่าถ้าต่างกันสัก2 เท่าเอา tier 2ไปเลย สมมติถ้า tier 1สัก250,000อะไรเงี้ย tier 2สัก400,000เงี้ยเอา tier 2ไปเลยครับ ถามว่า tier 2มันแรงกว่า tier 1มากไหมไม่มากครับนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวแบบนิดเดียวอะนิดเดียวแบบไม่เห็นนะฮะแต่ว่า เอาเถอะอย่างน้อยก็คุณจะได้รู้ว่าคุณซื้อของสุดแล้วคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งคาใจทีหลังในอนาคต มาเช้าเลยทำไม ETH พุ่งจังเลยนั่นน่ะสิ มันไม่มีเหตุอันควรให้ ETH พุ่งเลย จริงๆที่ผมกำลังมองผมกำลังดูตัวใหม่ๆว่าจะไปหยอดตัวใหม่ๆอยู่ เมื่อวานไปนั่งแอบดูอยู่ว่าพวกประวานเขาแอบซื้ออะไรกัน เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไอตัวโซลาน่าเนี่ยที่ผมรู้จักตัวโซลาน่าเพราะว่ามันมี address ของพวกปาวานนะฮะ หลายๆคนเขาซื้อโซลาน่ากันตั้งแต่ที่ ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักโซลาน่า ผมก็เลยบอกเพื่อนให้ดูไว้ให้เข้า watchlist ไว้ว่าโซลาน่ากับ SIM 2ตัว สรุปแม่งราคาแม่งพุ่งทะลุเพดานทั้งคู่ มูราซาเมะ option มันดีกว่าโบมูไหมครับ option มันดูเหมือนจะดีกว่าครับแต่ว่าผมลองให้แล้วครับผมลองให้แล้วนะสำหรับคนที่คาใจระหว่างมาซามูเนะกับ บามุงอ่ะ ผมลองให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีให้ดูนะมีคลิปให้ดูนะ ทำไมพี่ตั้งชื่อว่าบุ๊กนะครับ16เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน พิมพ์เร็วๆอ่ะ ผมส่งให้แล้วในเฟซขอบคุณคุณครีเออันหนึ่งนะ เพื่อนเราบางคนบอกว่าเข้าได้แล้วนะครับเขาก็ส่งมาให้ดูนะเดี๋ยวผมขอดูก่อน คุณครีเอทีฟ ส่ง เออว่ะเฮีย เขาเข้าได้จริงๆว่ะ ทำไงอ่ะ คุณ Creative Nation เข้าได้จริงๆว่ะ เฮีย มึงก็ไปว่าเขาไอสัตว์กูก็ไปว่าเขาเนี่ย เปิดให้ดูนะครับ เข้าได้เข้าไงอ่ะพี่ ผมขอเข้าไปตีกบหน่อยดิ พี่ผมอยากตีกบอ่ะ พี่ผมขอเข้าไปตีกบก่อนดิ ให้กูตีกบตัวหนึ่งก่อนก็ได้แล้วให้กูออกมาก็ได้อะ Hi bro, can you log in? No, no, I can log in. ขอบคุณคุณ Creative Nation นะครับ ถ้าเปลี่ยนชื่อได้ครับ ไปข้างหลังที่เขียนว่า Nation เอาออกนะครับ อะไรที่มีต่อท้ายคำว่า Nation นะฮะ เสียวๆทั้งนั้นเลย ถึงแม้ตอนนี้จะไม่เหมือนเดิมแล้วก็เถอะ คุณ Creative Nation นี่คุณลบลงใหม่ปะ คุณลบลงใหม่ปะครับ หรือว่ามันได้ของมันเอง ผมอัปเดตแล้วเปิดจากหน้าอัปเดต ใช้มือถือรุ่นอะไรเอ่ย ผม พี่ลองปิดแล้วเปิดใหม่ พี่โหลด patch ที ผมโหลดหมดแล้วนะสิ ผมไม่มีอะไรให้โหลดแล้ว นี่มือถือ ตอนแรกผมใช้มือถือครับ มือถือก็เข้าไม่ได้ พอมือถือเข้าไม่ได้เสร็จปุ๊บ ผมก็เอาใหม่ ผมก็มาเอาใหม่ ผมก็มาเล่นในคอมเนี่ยแหละ แล้วก็มาไลฟ์สดให้คนดูเนี่ย มีคนลบลงใหม่สองรอบแล้ว iPhone ก็ลบลงใหม่แล้วครับ อ๋อ คน Creative Nation ก็ทำเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วแหละ แต่บังเอิญเข้าได้เฉยเลย ใช้ iPad ใช้ iPad อ๋อ อาจจะเพราะว่าใช้ iPad ก็ได้ อันหนึ่งนะ เดี๋ยวกูมี iPad กูมีทุกอย่างอะมี iPad iPhone Android กูมีทุกอย่าง เดี๋ยวกูปาใหม่ iPad ผมก็เล่นไม่ได้ Why can't I log in to? Yes, me too. <clears throat> ทาริเวล25ทาริเวล40ถ้าอัปเกรดเวล15ทำ20ใช้หินอันเดียวกันไหม ไม่รู้เลยครับ คือตอนเซิร์ฟเพิ่งเปิดเข้าได้ครับสักพักมันเลือกเซิร์ฟไม่ได้ อ๋อ อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ ซึ่งตอนนั้นกูยังหลับอยู่เลย <coughs> คนที่เพิ่งเข้าได้น่าจะเป็นคนที่แบบ คนที่มีความมุมานะพยายามเป็นอย่างมาก น่าจะเป็นคนที่เข้าตั้งแต่8 โมงซึ่งไม่ใช่กูกูหลับอยู่ กูตื่นมาก็8 โมงกว่าแล้ว แอดคีโหดไหม เนี่ยกูตีกบทิปเอาก็ได้ ตีกบทิปไป ดูซิ